การถอดประกอบเอ่อ mainline filter นะครับรุ่น สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างเราเห็นเส้นตรงนี้ไหมครับอ่าเส้นตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บิดนะครับ ให้ขีดเนี่ยนะครับมาตรงกัน แล้วเราก็สามารถที่จะถอดชุดออกมาได้นะครับ นี่คือชุดที่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากได้ชุดที่หนึ่งปุ๊บเราก็แงะตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันเนี้ย จะมีที่แงะอยู่ เราก็แงะเอาไส้กรองออกมานะครับ ซึ่งไส้กรองตัวนี้เป็น mainline filter จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนถ้าใครที่ไปเจอ Mist Separator นะครับ ก็จะเป็นสี สีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็ใครที่ไปเจอ Micro Mist Separator จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย body แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ต่างสีกันนะครับ เราเห็นชัด ทีนี้นี่เมื่อเราถอดไส้กรองนะครับ เราก็มาล้างทำความสะอาด ทีนี้เราจะล้างให้หมดเลย จะมีถ้วยที่เป็นถ้วยเดนน้ำนะครับ อัตโนมัตินะครับ เราก็เห็นไหมครับ มีขีดเหมือนกันครับ ถ้าดูมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดตรงเนี้ยเรากดแล้วเราก็บิดนะครับ ให้ขีดมันมาตรงนะครับ พอขีดตรงเราก็เอาออกมาได้ละ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการถอดประกอบนะครับ main เจ้า mainline filter เวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาให้ขีดตรงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เป็นไงครับ กดแล้วก็บิด บิดนะครับ บิด อ่าให้มันลง แล้วก็ให้สปริงเด้งกลับนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เราถอดประกอบไส้กรองเนี่ยมันก็ไม่ยากในการเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาใส่เข้าไปนะครับ ท่านดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ผมกดนะครับ กดลงไปนะครับ กดลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็บิดกลับคืนมาสปริงเด้งปึ๊ก อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ mainline filter ในรุ่นใหม่นะครับ จะถอดประกอบได้ง่ายนะครับ